สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะ นี่นะครับ Summer Journey นะ ตอนนี้ผมถึง สองพัน ฟีตแล้วนะ ก็เตือนมานิดนึงนะฮะ ก็ถึงช่วงเวลาของการเลือก SSR SP หรือว่ามัตตมะดำหรือ Demon Soul สามร้อย อันนะ ซึ่ง อ่าแน่นอนตัวนั้นไม่ครบนะ เราก็อยากเลือก อ่า SSR หรือ SP นะ เราเกมนี้เป็นเกมกาชาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกคนครับ แน่นอนเป็นเกมกาชา เราก็ต้องสุ่มกาชาสิเนาะใครจะไปเอามะดำไม่มี โบราณว่าไว้นะครับผม มีมะดำแต่ไม่มีตัวที่อยากทำก็เหมือนเอามะดำมาดองไว้เฉยๆ เพราะฉะนั้นเราเลือก SSR SP มาร่วมลุ้นกันว่าเราจะได้ยามาคาเซ่ SP หรือเปล่าพร้อมแล้วนะนะนะมานะนะนะมานะนะนะยามาคาเซนะมามานะเฮ้ยเป็นไงครับ โอ้โห กระดาษเต็มหน้า คาโชฟุเกสึหรือฮานะของเรานั่นเองนะอ่าน้องอยากอยู่ไหมฮะน้องน้องอยากอยู่ไหน อยากอยู่ในนี้ หรือว่าอยากอยู่ในศาลเออสองตัวแล้วนะ
ごきげんよう。
นะจ๊ะ
そばにいるご主人様。
สองตัวแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะจ๊ะอ่า เก็บไว้ก่อนก็ได้จ้ะนะเผื่อเผื่อมีอะไรต้องใช้น้องนะเออโอเคนะฮะ ก็ถือว่าอุทาหรณ์แล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะเลือก SSR หรือ SP นะ หรือจะไปเลือกปลาดำนะ คือส่วนตัวผมเนี่ยที่ไม่เลือกปลาดำเพราะ
氷雪が溶けてしまうその時も
สี่สิบเจ็ด อันเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลย
そばにいるから。
กะว่าให้ยามาคาเฟ่ SP ตัวเดียว แล้วก็หลังจากนั้นค่อยเอาไปให้ตัวอื่น ก็คือยังไม่ได้ใช้เลย ตัวที่เหลือก็คือไม่ไม่อยากจะลงอะไรนะฮะ มันแค่มาดำอันเดียว SR SP ดูคุ้มกว่าใช่ไหมล่ะเราตาเราใจกว่านะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เรายังไม่ได้ย่อยนะ ก็จะเก็บน้องไว้นะ ถึงจะมีสองตัวแรกก็ตามนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ